สวัสดีครับ ผมบีมนะครับ ฝ่ายขาย Honda Used Car นะครับ รถมือสองโชว์รูม Honda นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ เจ้าตัวแคมเปญพิเศษนะครับ ออกรถ สี่พัน บาทนะครับอ่าเป็นรุ่น HONDA CIVIC นะครับ รุ่น หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะครับ ที่จอดอยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ เหลือแค่คันเดียวนะครับ สีขาวเหลือคันเดียวนะครับ แต่ว่าสีอื่นยังพอมีอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู เจ้าตัวสีขาวที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูภายนอกภายในนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับ ได้เป็นสีขาวนะครับ ลูกค้าที่ หารถใช้งานอยู่นะครับ หรือว่า เพิ่งเรียนจบใหม่นะครับ เพิ่ง เพิ่งทำงานนะครับ ผ่านโปรแล้วนะครับสามารถออกรถได้นะครับ คันนี้นะครับ เป็นสีขาวนะ ลูกค้าที่ชอบแต่งรถนะครับ เอาไปเปลี่ยนล้อแม็กสีดำนะ หล่อมากนะครับ คันนี้โหลดเตี้ยด้วยนะฮะ หล่อมาก อาจจะพาดูสภาพกันนะครับ คันนี้นะครับกระจังหน้านะครับยังดูใหม่สวยงามอยู่เลยนะครับ โคมไฟหน้านะครับ ข้างในเป็นลูกแก้วนะ นี่ดูดุดันเลยนะครับ เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ด้วยสว่างแน่นอนนะครับ โคมไฟหน้ายังดูใสสวยงามอยู่เลยนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี ตัวนี้นะครับ ยังไม่มีไฟตัดหมอกติดมาให้นะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับของล้อแม็กคันนี้นะครับอ่าก็จะเป็นลายนี้เลยล้อแม็กจะเป็นก้านแบบนี้นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวรถผ่านการปรับสภาพนะครับ ตรวจเช็คมาแล้วนะครับ จากโชว์รูม Honda เลยนะครับ พร้อมใช้งานมากๆนะครับคันนี้ มือจับประตูนะครับ ก็เป็นกุญแจแบบคีย์เลสด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีโลโก้นะครับ ติดมาครบนะครับ โคมไฟนะครับ ก็เป็นตัว C สีแดงนะครับ โคมไฟยังดูใสอยู่เลยนะครับ สีขาวคันเดียวคันสุดท้ายนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ลองรีบมาดูก่อนเลยนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับคันนี้ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับคันนี้ พวงมาลัยก็จะเป็นตัว ฟังก์ชันที่รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงได้ พวงมาลัยเป็นหนังไม่ลอกไม่ขาด สภาพดีมากนะครับข้างใน ตัววิทยุนะครับ ก็ของเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ หัวเกียร์ไม่ลอกไม่ขาดนะครับ Civic ตัวนี้นะครับมีเบรกโฮนะครับเบรกมือไฟฟ้าให้แล้วนะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัวเบาะ ไม่ลอกไม่ขาดนะครับแล้วก็ไม่มีทรุดตัวด้วยนะครับ ด้านหลังก็พื้นที่กว้างนั่งสบายนะครับ รถสวยมากนะครับสีขาวคันสุดท้ายนะครับ ส่วนสีอื่นก็ยังพอมีอยู่นะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับจะพาไปดู ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Honda Civic นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับปี สองศูนย์หนึ่งแปด ที่จอดอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับออกรถเพียง สี่พัน บาทนะครับแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไม่ต้องดาวนะครับหรือว่าลูกค้าจะดาว เพื่อให้ยอดผ่อนน้อยลงหน่อยก็ได้นะครับผ่อนได้ยาวสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับเครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้อีกนะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดที่หารถใช้งานอยู่นะครับเงินเดือนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะครับออกรถได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับของผมเป็น โชว์รูม Honda นะครับ จำหน่ายเองเลยนะครับไม่ใช่เต็นท์รถนะครับ ก็ของเรามีการตรวจเช็คผ่านมาตรฐานของทางโชว์รูม Honda เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หล่อมากนะครับสีขาว ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ